มติฐานเป็นจริงนะ ห้า สี่ สาม สอง ไป
เออ iOS สิบสี่ สำหรับ ไอโฟน เจ็ด iOS สิบสี่ สำหรับ iPhone เท็น อาร์ iOS สิบสี่ สำหรับ iPhone สิบสอง อะไรเงี้ย มันก็จะแบบแตกแยกย่อยออกไปนะครับ เออซึ่ง
สรุปนะครับ คือทั้งสองตัวนะ ไม่สามารถเอ่อสวิชกลับมาเป็นไมโครโฟน built-in ได้นะครับ หลังทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราและเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ กับ iPhone นะ จะได้พึงระวังนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับ หล่าเนส ในรายการ youtubaan ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า ไมค์ Comica boom xd ชุด เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ เมื่อใช้งานร่วมกับ iOS บน iPhone อันนี้คือ เท็น อาร์ นะ กับ เจ็ด นะครับ มันจะมีความฉลาด ความรู้จักแบบว่า adapt apply ต่างๆ กี่มากน้อยนะครับ เมื่อตัวส่งสัญญาณก็คือตัวนี้มันแบตหมดนะครับ ซึ่งอันนี้เราเราไม่สามารถที่จะทำให้แบบแบตมันหมดลงไปใน moment ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้ได้นะฮะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะทำได้เต็มที่ก็คือแซงทำว่าแบตหมดโดยการปิดนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่เปิดมันก่อนนะครับ ก็เปิดเนี่ยเสียงมันเข้าแน่นอนเนาะแต่ว่าปิดเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวไหนเสียงจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะไปดู
จริงๆเราเราแอบสงสัยมาก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าวันนี้ก็คือมาพิสูจน์ให้เห็นเห็นนะครับอืมโดยเราค่อนข้างมั่นใจว่า ไอโฟน เจ็ด นะมันจะเงียบไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตตัวเนี้ยตัวส่งสัญญาณเนี่ยตัว transmitter ของไมค์ไมค์ลอยเนี่ยนะไมค์ไร้สายเนี่ยมันแบตหมด อันนี้ก็คือมันจะเงียบไปเลย เพราะว่ามันแบบมันไม่มีความฉลาดเฉลียวในการที่จะแบบสวิชกลับไปเป็นไมโครโฟน built-in ของตัวโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเงียบไปเลยก็คือเงียบไปเลยนะครับ <laughs> ก็คือสมมุติฐานเป็นจริงนะ ห้า สี่ สาม สอง ไป
ถ้าจะได้ยินเสียงตอนนี้ก็คือเสียงจากไมโครโฟนเอ่อ built-in ของ iPhone เท็น อาร์ นะครับ รู้ได้ไงว่าตอนนี้ไมค์ลอย Comica boom xd ชุด เอ็ม ไอ หนึ่ง เนี่ย มันไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ ก็ดูจากไฟตรงนี้นะ เมื่อสักครู่ลืมให้ดูแต่จะเห็นแหละนะครับ ย้อนกลับไปดูก็ได้ว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ว่าตอนนี้เป็นสีแดงแล้วนะครับ ก็คือมันขาดการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัวรับสัญญาณกับตัวส่งสัญญาณอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราขอกลับไปเป็น iPhone เท็น อาร์ นะ
อันนี้ก็คือมีแบตเตอรี่นะครับ หรือว่ามีการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองเนาะ ยังไม่ขาดการเชื่อมต่อนะครับคำว่าขาดการเชื่อมต่อนั้นที่นี้หมายถึงอะไรได้บ้าง หมายถึงว่าไม่อยู่ในระยะส่งสัญญาณเนาะ เอออาจจะไกลเกินกว่าแบบ ห้าสิบ เมตรอะไรเงี้ยนะครับ ที่เขาเคลมเอาไว้เนาะ หรือแบตหมดหรือลืมปิดนะครับ ซึ่งก็คือเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนะอืมซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราเราเหมือนจะเคยมีประสบการณ์ว่าตัว iPhone เท็น อาร์ เนี่ยมันจะสามารถสวิชกลับไปเป็นไมโครโฟน built-in ของตัวมันได้นะครับ ในกรณีที่ มันขาดการเชื่อมต่อนะครับ หรือลืมเปิดตัวส่งสัญญาณหรือแบตหมดนะ ตัวส่งสัญญาณแบตหมดอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นไปตามนั้นนะ เสียงมันก็น่าจะยังได้ยินอยู่นะครับ แม้ว่าเราจะติ้งต่างว่าตัวนี้แบตหมดโดยการปิดไปแล้วก็ตามอะไรแบบนี้ แต่ว่าน่าจะมีความแตกต่างกันอยู่นั่นแหละนะครับ อ่ะ ยังไงลองฟังดูนะครับ จะปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม แบตหมด
เสียงที่ได้ยินเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเสียงใส่ดีไหมนะครับอ่ะ ก็ถ้ายังได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็คือเสียงจาก ไอโฟน เจ็ด นะ หรืออาจจะเป็นเสียงจาก ไอโฟน เท็น อาร์ ด้วยก็ก็ไม่รู้นะ เราจะพยายามนำเสนอแบบตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า Comica อะไรก็ไม่ได้จ่ายนะครับอืมซึ่งเอาจริงก็ไม่ใช่ความผิดของ Comica เนาะอาจจะเป็นความผิดของตัว iOS ที่มันแบบ suitable กับ iPhone แต่ละรุ่นคือ iOS ที่เราเห็นเห็นกันนะว่าแบบ iOS สิบสี่ iOS สิบห้า อะไรเงี้ยมันเหมือนกัน ทั้งหมดไหม คือไม่ไม่ได้เหมือนนะครับ เอ่อจริงๆอ่ะมันจะมีแบบในวงเล็บเนาะ แต่เขาไม่ได้บอกเรานะครับ อันนี้ iOS สิบสี่ สำหรับ iPhone เจ็ด iOS สิบสี่ สำหรับ iPhone เท็น อาร์ iOS สิบสี่ สำหรับ iPhone สิบสอง อะไรเงี้ย มันก็จะแบบแตกแยกย่อยออกไปนะครับ เออ ซึ่ง Apple เขาไม่ได้บอกเราตรงนี้เนาะ โอเค ก็ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ยินนะครับ หรือได้ยินเบาลงอะไรเงี้ย อืม ก็แสดงว่ามันเป็นไปตาม เอ่อ ที่เราเคยทราบนะครับ ก็คือแม้นว่าตัวส่งสัญญาณ กับตัวรับสัญญาณของไมโครโฟนเซตนี้เนี่ย มันจะขาดการเชื่อมต่อนะ ไม่ว่าจะเอ่อหลุดออกไปจากรัศมีสัญญาณ หรือว่าจะ แบตหมดก็แสดงว่ามันมีความเฉลียวฉลาดพอที่จะกลับมาใช้ไอ้ไมโครโฟนที่อยู่ในตัวโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลกันนะครับ
อ่ะมาสรุปกันนะครับ ด้วยคุณภาพของวิดีโอที่แบบว่าโหลยถ้วยสุดๆนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ใช้กล้องหน้าของ iPad นะครับ เออ iPad Gen เจ็ด ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ว่า iPad Pro iPad Air สี่ สรุปนะครับ คือทั้งสองตัวนะ ไม่สามารถสวิชกลับมาเป็นไมโครโฟน built-in ได้นะครับ ในระหว่างที่ต่อกับไมโครโฟน Comica Boom xd ชุด เอ็ม ไอ หนึ่ง อยู่ หมายถึงว่าต่อกับตัวรับสัญญาณนะนะ ตัวเนี้ย ตัวที่แบบเอามาจิ้มตูดมันเนี่ย ไม่สามารถแบบรับสัญญาณได้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเค ก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราและเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ กับ iPhone นะ จะได้พึงระวังนะครับ เวลาที่ไปทำงานอะไรเงี้ย อันดับแรกเลยคือแบบต้องชาร์จแบตไปให้เพียงพอเนาะ เออ ทั้งสองตัวนะ เพราะว่ามีตัว ส่งสัญญาณเนี่ยสองตัวนะครับ อืม แต่ว่าไม่ได้หยิบออกมาสองตัวเนาะ แล้วก็อันดับสองก็คือให้สังเกตตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าไฟเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีแดงยังไงเนาะ อืม โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ไปให้เพื่อนได้รับรู้นะครับ เพื่อนที่กำลังพิจารณาที่จะซื้อไมโครโฟน เอ่อ เรียกว่าไมโครโฟนแบบ เออจริงๆมันน่าจะมีชื่อเฉพาะเนาะไมโครโฟนที่เอามาเสียบตูดโทรศัพท์อะ <laughs> แล้วก็แบบพร้อมใช้ทันทีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าแคร์นะครับ <laughs> ก็กดติดตามด้วยเออเนี่ยไปดูหลังบ้านมาแล้วคือคนที่แบบมาดูอ่ะไม่ค่อยกดติดตามกันเลยนะนะครับ กดติดตามกันนิดนึงเนาะจะได้มีอะไรอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ อืมคือถ้าเกิดว่าจักรวาลมันเหวี่ยงให้เรามาเจอกันน่ะ แสดงว่ามันต้องแบบมีพรหมลิขิตอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ ในอนาคตสมมุติว่าท่านมีปัญหาการใช้งานกับของที่ท่านเคยมาหาข้อมูลแล้วเจอคลิปของเน็ตอะเดี๋ยวจะคลาดกัน เดี๋ยวจะไม่เจอกันนะ จะหาว่าไม่เตือน <laughs> โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ